ครับเนื่องจากยางเส้นนี้นะครับ การขับขี่ไม่ดีละ สภาพมันก็ เนี่ยครับ เริ่มจะ แข็งนะครับ หมดอายุนะครับ นี่ก็จะจัดเป็นยางใน ยางในตัวนี้ตัวนี้ไม่เคยปะ แล้วก็จะ ใช้ยางแกะใหม่ตัวนี้เหลือเส้นเดียวตอนนี้ ลายนี้เลยนะครับ แกะใส่สดๆสวยๆเลยนะครับ ลง body ตัวนี้เลย อ่าจะเป็นยาง Good Rider นะครับ Sport Tires นะครับ เพื่อการขับขี่ที่ดี ยิ่งขึ้นนะครับ ก็จัดยางแจ่มๆไปเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นขอบเรียบร้อย เติมลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝุ่นเยอะมากครับจุดนี้ครับจุดนี้เมื่อกี้เป่าไปแล้วสี่ห้ารอบ อ่าตรงนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเคาะนะครับเคาะก็เคาะเบาๆไม่ต้องหัวบานนะครับ จริงๆเอาน้ำมันหยดเอามือกดก็เข้านะครับพอดีผมถือกล้องข้างหนึ่ง อันนี้เกรียมละแห้ง โรลเลอร์ตั้งโซ่ ปรับตั้งเบรกแล้วนะครับ อ่าก็เจอบางทีนะครับ ก็เปลี่ยนยางในใหม่นะครับ ที่เจอมาครับ เจ้าของรถเปลี่ยนยางในใหม่นะครับ ถอดเปลี่ยนแต่ระบบโซ่สเตอร์รถเขายังใหม่อยู่นะครับขี่ไม่ได้เลยครับก๊อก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 นะครับ ต้องระวังครับ ถ้าเป็นรถใหม่ๆ ยิ่งรถเก่าก็ต้องยิ่งดูแลครับ หยอดน้ำมันน้ำมันนะครับ เบรก ทำยางก็จริงครับ แต่พวกนี้มันองค์ประกอบด้วยกันหมดเลยนะครับ เบรกโซ่สเตอร์ทุกอย่าง องค์ประกอบรวมนะครับ ก็เคยมีเคสที่ไปเปลี่ยนยางมานะครับ ก็มามามาแก้อยู่นี่นะครับ มีนะครับ สำหรับร้านที่เปิด ใหม่ๆนะครับ หรือเปิดเก่าแล้วก็มีโอกาสผิดพลาดนะครับ จุดนี้ผมเลือกใช้น้ำมันเครื่องใหม่เลยครับเนี่ยสีฟ้า เราต้องรื่นเบรกต้องดีด้วยนะจ๊ะ นิ่มๆนุ่มนวล จุดนี้ก็หยอดได้หมดเลยนะครับ จะแต้มจาระบีก็ยิ่งดีเลยนะครับ อ่าหางปลานี่ก็ยังตั้งเวลาตั้งเชื่อมไม่ได้นะครับเนี่ยบางทีมันมารุ่นบางอันก็ยาวสั้นไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็เบอร์สิบ อันนี้ก็เบอร์สิบสองสเปคเดิมๆนะครับข้างในจะเป็นเบอร์ สิบสองด้านนอกจะเป็นเบอร์สิบแต่เกลียวตัวในใช้ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มาแปลกๆถ้าตั้งตามขีดเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ต้องตั้งเอาความรู้สึกลื่นสบายนะครับถ้าเอาตามนี้มันจะฝืดทันทีนะครับ บางทีก็ต้องดูหน้างานจริงนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนทางปลายยกชุดเป็นคู่ มาด้วยกันมันจะเจ๋วเลยครับสั้นก็สั้นเหมือนกันนะครับ แต่นี้มันมา คนละยี่ห้อคนละแบรนด์นะครับ แล้วก็ขนาด อันนี้แค่นี้ก็น็อตตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหามากมายนะครับแต่ ความลื่นนะครับโซ่นิ่มนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นสเปคเดิมๆไม่เป็นไรครับถ้ามีเคยมีการเปลี่ยนแปลงมานะครับมันก็ใช้อะไรไม่ตรงรุ่นก็มี ตัวนี้ก็ปรับให้ลื่นนิ่มนะครับเบรกก็ใช้ดี อ่าพอดีรับของ มาส่งของครับเนี่ย อ่ะต่อเลย ตั้งไงก็ได้นะครับให้มันเลื่อน ที่จริงถ้าเปลี่ยนยกคู่ตัว ตัวที่มันเป็นยี่ห้อเหมือนกัน ซ้ายขวาก็จะ match balance ดีนะครับ ไม่เป็นไรอันนี้ก็ใช้งานได้เกลียวยังดีอยู่ จะปรับหานิดนึง อ่าเดี๋ยวมาแกะดูครับว่าข้างในมีอะไร จะเติมลมล้อหน้าก่อนนะครับ ได้ล้อหลังก็อย่าลืมล้อหน้านะครับอันนี้ก็ไซส์ล้อหน้าก็จะเล็กลงกว่าล้อหลังนิดนึงอ่าสเปคที่สวยกำลังลงตัว อ่าแจ่มๆเลย ลงตัวนะครับเนี่ย นี่เบอร์ด้านหน้าเบอร์ ขอบสิบเจ็ด หกสิบทับร้อยเป็นสองสองห้า อันนี้เจ็ดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดเป็นสองห้าศูนย์ ก็กำลังแบบสวยงามลงตัวเป๊ะ เดี๋ยวมาแกะดูว่าเราได้อะไรมา อ่ะเดี๋ยว จบคันนี้ก็คันนี้มาลุยต่อคลิกร้อย ห้าสิบไอ อันนี้ก็จะ ใส่ยางในยางนอกนะครับอันนี้ก็ซื้อยางมาเองเดี๋ยว ต่อคันนี้เลย อ่าทำการถอดนะครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับนี่ ก็ mark ลูกศรไว้เลยนะครับติ๊กไว้เลยศรชี้ไปทางนี้แล้วก็ mark ไว้เลย นะครับ ยางนะครับขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อนะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้านะครับ จะเลือกใช้ยี่ห้อไหนนะครับอันนี้ก็ลูกค้าซื้อมาเองเลย ให้เปลี่ยนให้เมื่อกี้เสร็จแล้วคันนู้นต่อด้วยคันนี้ อ่าเราเคยถอดคลิก อ่าร้อยสิบร้อยยี่สิบห้าร้อยห้าสิบอะไรก็ช่าง ก็จะถอดเหมือนกันพวก พี ซี อง พี ซี เอ็กซ์ ก็จะเหมือนกันหมดนะครับก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ก็ถอดแบบทนุถนอมนะครับน็อตทุกตัวแหวนทุกตัวให้อยู่ครบประกอบให้ดีเหมือนเดิมที่โรงงานประกอบมา อันนี้เย็นนะครับเย็น กระแทก ฟุตบาท ลูกค้าให้ตีเข้าแต่ไม่ตีนะครับเนี่ย ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้ต้องเอาแก๊สลนแล้วก็ ใช้ไฮดรอลิกกดลงนะครับน่าจะดีนะครับแล้วก็พ่นสีใหม่แต่พอดีเราไม่มีแก๊สไม่มีไฮดรอลิกเครื่องทุ่นแรงนะครับก็จะประกอบไปแบบนี้เลยนะครับ อ่ายางนอกถอดออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่ยางนอกยางในตัวใหม่เข้าไปนะครับเป็นยางไซส์นี้เลย เลยลูกค้าซื้อมาให้เอง นี่ครับ ผมก็มีหน้าที่ใส่นะครับ ใส่ก็ใส่เข้าไปนะครับก็คิดตังค์ Sport Tires นะครับ Good Rider นะครับเพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับนี่เลยดอกยางสวยๆใหม่ๆ จัดเข้าไป ประกอบยางนอกเข้าไปตาม ด้วยยางในยางนอกเสร็จก็ยางใน ยางบางรุ่นนะครับก็มาคนละบริษัทนะครับคนละที่ก็ บางทีใกล้เคียงกันใช้แทนกันได้เลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับเพราะว่ายางมีหลายยี่ห้อนะครับ หลายโรงงานผลิตมานะครับบางอันสองห้าศูนย์ใช้กับสองเจ็ดห้า สามร้อยได้นะครับบางบางรุ่นบางยี่ห้อครับอันนี้ แต่บางรุ่นก็สเปคไหนใช้กับสเปคนั้นก็ดีนะครับ อันนี้ยางในคนละยี่ห้อ ยางนอกคนละยี่ห้อก็ก็ใช้กันได้แมทกันได้ขอให้ขอบสิบสี่ตรงกันแล้วก็ ขนาดยางก็เท่าๆกันใช้กันได้ กรอบเลย เรียบร้อยนะครับเทคนิคนี้จะใช้ง่ายมากเลยครับแทบจะไม่ต้องใช้เหล็กขัดยางนะครับ อ่าจุดตรงนี้ก็ต้องลงขัดหยาบนะครับเนี่ยขัดหยาบแล้วก็หน้าผ้าเบรกมันก็ต้องขัด หน้าผ้าเบรกที่ไหม้ออกนะครับทำขึ้นขาวนะครับ ปัดทีเดียวนะครับ แค่หายมันนะครับให้มันหยาบนิดนึง เพื่อสมรรถ สมรรถนะของรถใช้งานดีนะครับ ประกอบไปเลย นี่นะครับเวลามันเข้าตรงนี้ยากๆนะครับเนี่ยมันไม่ใช่ติดเลยติดตรงนี้นะครับเนี่ย คลายนิดนึงก็เข้าแล้ว ประกอบตัวนี้เข้าไปเลยสองตัวมีแหวนด้วยนะครับก็ต้องใส่ไปตาม ที่โรงงานผลิตมานะครับ เช็คลมยางก่อนเช็คลมยางก่อน ก่อนพร้อม ครั้งนี้มันอ่อนนิดนึงทางนู้น ได้แล้ว โอ้สุบลมมันนี่สั้นเลย เกี่ยวหา น้ำอะไรเนี่ย
ได้เราเถอะเนาะ
โอ้ล้างแล้วไม่เป็นไร รอยเช็คให้สมดุลครบทุกอย่าง เนี่ยครั้งเดียวติดเลย แน่นอน เติมน้ำมันขับอย่างเดียวคันนี้ ขับเคลื่อนด้วยพลังพลังลมเล็กๆปั๊มลมเราเล็ก แต่ก็เอาได้อยู่พอได้อยู่